เลยเลยน้องพรีมปล่อยเลยลูก ปล่อยกันลูก
ไอตัวนี้ไอตัวนี้ขาต้องใกล้เจ็บปุ่งใกล้อย่างรู้เลย
<laughs> นี่ จับน้องพรีมจับจับปล่อยลูกเออตุกเตะเตะเตะปล่อยเตะปล่อย
จับจับน้องพรีมจับจับจับลูกจับ
<laughs>
เอ๊ะเอ๊ะจับตรงตรงแก๊งตรงกลาจับลูก จับลูกจับ
นี่นี่จับจับจับ
จับจับลูก
แล้วแต่ลูก ปล่อยให้มันอยู่ในสวนนะลูกนะ
นี่แม่จับนี่นี่แม่จับนี่นี่
นี่ไปแล้วไปแล้ว
อ่าน อ่าน
นี่แม่จับนี่นี่
ไปแล้วไปแล้ว <laughs>
ดูได้
ปล่อยคืนกลับธรรมชาติ ให้มันอยู่ ในสวนแบบนี้แหละ มันไป ตกอยู่ในหลุมนะครับตกอยู่ในหลุม อันนี้เป็นเต่านาเพราะฉะนั้นเราก็จะปล่อยบนบกแบบนี้แต่มันก็มีร่องน้ำอยู่ใกล้ๆ ไป สองตัวนี้มันไม่กล้าเดินน่าว่าตกใจคนอยู่
ได้เนี่ยลูกนะ นี่
<laughs>
แม่ตู้ดูนี่ ถูกไหม
ปล่อยลูกปล่อยน้องเต่า
ถูกไหม
<laughs> ไม่ตกไม่ตกไม่ปื้อ โอเค ขึ้นมาขึ้นมา เอาไปปล่อย ธรรมชาติ